Sport Hero สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X ช่วงของ Sport Hero นะครับยังคงอยู่กับกัปตันโจ๊กเจษฎา พั่วนะคุณมีกัปตันทีมสโมสรโอสถสภา ซึ่งก็ถือว่าเป็นสโมสรในตำนานของวงการฟุตบอลไทย เจษฎา พั่วนะคุณมีเล่าให้เราฟังว่าช่วงที่มาเล่นในกรุงเทพแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาฝีเท้าจนกระทั่งก้าวเข้าไปสู่ทีมชาติไทย และได้มีโอกาสลงเล่นในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพและทัวร์นาเมนต์นี้ทำให้เขาเป็นที่รู้จักและเป็นที่จดจำของแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศ
ตอนเด็กๆที่บอกว่าเล่นกองหน้าคือแต่ว่า พอผมช่วงที่ผมเล่นอยู่สารคามเนี่ยอาจารย์จับมาเล่นกองกลางแล้ว ด้วยความที่เห็นว่าเราตัวเล็กเราแบบ มีความคล่องตัววิ่งขึ้นวิ่งลงไม่มีเหนื่อยเขาก็เลยให้ผมเล่นกองกลางก็เลยเล่นกองกลางมาตลอดแล้วมาคัดที่กรุงเทพคริสเตียนก็เล่นกองกลาง มาอยู่โอสถโค้ชก็ยังจับเล่นกองกลางอยู่ครับ ผมติดทีมชาติ ช่วงแรกจะเป็นช่วงของอายุ 21 ปีช่วงนั้นฟุตบอลไทยจะมีการ ถ่ายเลือดของตัวนักฟุตบอลทีมชาติซึ่งชุดนั้น เขาจะเรียกว่าชุดยังบลัด อายุ 21 ปีเขาจะพยายามปลูกปั้นชุดนี้ให้ขึ้นไปเป็นชุดใหญ่เลยฮะช่วงนั้นก็จะมีโค้ชซิกกี้เฮล ของเยอรมันมาเป็นโค้ช ครับนั่นแหละคือช่วงแรกที่ผมติดทีมชาตินักบอลชุดนั้นก็จะมี ยังบลัดเหรอ มีสินทวีชัยก็ยังเล่นอยู่ครับสินทวีชัย ดัสกรทองเหลา จักริดบุญคำ อีกหลายคนแต่ผมนึกไม่ออกแต่ก็ยังเป็นช่วงที่เขาจะถ่ายเลือดของทีมชาติครับก็จะมีพวกพี่เทิดมาประคองน้องๆ มาคิงครับตอนนั้นก็ จำไม่ได้ว่าปีไหนรู้สึกว่าตัวเองยิงจุดโทษไม่เข้า2นัดติดเลย ทีมก็เลยไม่ได้แชมป์ ตอนนั้นคนรู้จักทั้งประเทศเลยครับ ไม่ได้ชมนะ เขาด่ายิงประตูไม่เข้าครับผม รู้สึกยังไงตอนนั้น รู้สึกว่าตัวเองพอใจกับฟอร์มการเล่นตัวเอง ถึงยิงไม่เข้าแต่มันมีความรู้สึกว่าเรา คือทุกคนไม่กล้ายิง ไม่มีใครกล้ายิงแต่ที่ผมกล้ายิงเพราะว่าเรารู้สึกว่าช่วงนั้นฟอร์มการเล่นของเราเรามั่นใจในฟอร์มการเล่นของเราเราสามารถเราว่าเราทำได้ แต่ตอนที่ยิงประตูเนี่ยคือเราไม่เคยเจอผู้รักษาประตูที่ตัวใหญ่ตอนนั้นเขาเอายุโรปมาพวกตุรกีสโลวาเกียมา ผมจำได้ประตูตัวใหญ่มากผมคิดอยู่อย่างเดียวคือผมต้องยิงเบียดเสาเท่านั้นถึงจะเข้า ผมก็เล็งไปที่เสาอย่างเดียวฮะ วันแรกโดนเหลี่ยมนอก กระเด็นออก วันสองโดนเหลี่ยมในกระเด็นออก แม่นเสามากครับแต่ไม่เข้าประตู